คุณผู้ชมครับนี่มันตัวอะไรคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะระหว่างที่โจทก์ก็คือคุณกรรชัยแล้วจำเลยเนี่ยคือตัวอะไรครับคุณผู้ชมหมูเด้งไหมหมูเด้งก็ไม่น่าใช่ทำไมลิ้นมันยาวทำไมฟันมันแหลมขนาดนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยประกาศฟ้องเน็ตไอเด้านะรางวัลออสการ์นะ บทบาทเจ้าน้ำตาโอ้โหนึกไม่ออกเลยนะครับว่าเป็นใครแกฟ้องไปทั้งหมดเนี่ย4 กรรมบอกว่าด่าฟรีไม่มีในโลกนะไม่มีในโลกแล้วก็เรียกค่าเสียหายอีกตั้ง5 ล้านบาทนะครับนี่เป็นตัวอะไรคุณผู้ชมดูเนี่ย เหมือนหมูเด้งนะเหมือนไหมแต่หมูเด้งไม่น่าดุแบบนี้นะครับฟันทำไมมันแหลมเป็นซี่เป็นหนามขนาดนั้นแล้วลิ้นเนี่ยทำไมมันยาวขนาดนั้นนะเป็นการฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ เนี่ยดูหน่อยสิอันนี้คุณหนุ่มกรรชัยแกเอามาโพสต์เองนะครับแกกำลังจะหมายถึงใคร ก่อนหน้านี้จำได้แล้วก่อนหน้านี้เอารูปอะไรนะตัวด้วงสาคู รอบหนึ่งจนคนก็สงสัยว่าเป็นใครแต่ตอนนี้บอกว่าเป็นเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลชื่อว่าอะไรอ๋อเป็นนางครับ เป็นผู้หญิงนะแต่ไม่รู้ว่าหมายความถึงใครและเห็นบอกว่าล่าสุดมีการไปพาดพิงถึงทนายพี่เดทนายเดชาว่าจะไปยื่นที่สภาทนายความตรวจสอบสักอย่างเนี่ยนะครับทนายเดก็จะให้ลูกน้องไปตรวจสอบก่อนตอนนี้แกไปท่องเที่ยว ที่ประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยวกลับมาก็อาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีสมทบเข้าไปด้วยนะครับโอ้โหนะอะไรมันจะดุเดือดเลือดพล่านถึงขนาดนี้คดีความไม่จบนะฮะก็ต้องสู้กันต่อไปรอติดตามดูได้เลยครับ